สวัสดีครับผมกลับมาพบกันอีกครั้งนะครับ ในคลิปนี้ผมจะมาแนะนำวิธีการแก้ปัญหาเวลาเมื่อเราไปกดที่ปุ่ม Start Windows ตรงนี้นะครับปึ๊บและมันขึ้นเต็มจอแบบนี้นะครับ จากที่ปกติมันควรจะเป็นประมาณนี้ แบบนี้นะครับ แบบที่เพื่อนๆเห็นเล็กๆตรงนี้นะครับ โอเค เรามาดูวิธีแก้กันเลยครับผม อย่างแรกนะครับ เมื่อเพื่อนๆเข้ามาที่หน้า Windows สิบ เรียบร้อยแล้วนะครับ ให้เพื่อนๆเนี่ยคลิกขวาตรงไหนก็ได้นะครับ ลงที่โล่งๆเนี่ยลงไปหนึ่งทีนะครับผม จากนั้นเมื่อมันขึ้นเมนูแบบนี้ขึ้นมานะครับ ให้ไปตรงในส่วนของ Personalize ตรงนี้ครับอ่าที่อยู่ในกรอบสี่เหลี่ยมสีแดง กดลงไปหนึ่งที และในแถบด้านข้างตรงนี้นะครับ ให้เพื่อนๆเนี่ยไปกดในส่วนของ Start ตรงนี้เลยครับ จากนั้นทางด้านขวามือมันก็จะเปลี่ยนไปนะครับ ให้เพื่อนๆเนี่ยไปกดตรงนี้นะครับ Use Start Full Screen นะครับ ที่อยู่ในกรอบสี่เหลี่ยมสีแดงตรงนี้นะฮะ ของเพื่อนๆน่าจะเป็น on อยู่แบบเดียวกับผมเนี่ยแหละ ก็กดให้มันเป็นสีดำแบบนี้นะครับ แล้วก็ลองไปจิ้มปุ่ม Start ขึ้นมาดูครับผม เพียงเท่านี้นะครับ เมนู Start ของเพื่อนๆเนี่ยก็จะไม่เปิดมาเต็มจอแบบเมื่อกี้แล้วครับผม โอเค และตรงนี้ก็ปิดไปได้เลยครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วฮะ ลองนำไปทำกันดูนะครับ มีอะไรเพิ่มเติมพูดคุยกันได้ที่ใต้คลิป และก่อนปิดคลิปก็อย่าลืม Subscribe และกดไลค์ให้ผมด้วยนะครับ ไว้เจอกันคลิปถัดไปสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ